สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพาไปรีวิวรถแต่งนะครับหนึ่งคันนะครับ เป็นเวฟ125หัวแหลมนะครับ ไปรุ่นนัดนะครับที่สนามแข่งรถวิบากนะครับ เข้าต้อนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ไปกันอยู่นะครับ เลี้ยวครับ สอยเข้าต้อนะครับ ครับ มาแค่ถึงสนามแล้วนะครับ แต่ว่า โอ้ย สวยเหลือเกินนะครับ เนี่ยครับเรามาถึงสนามแข่งรถเลยนะครับ รถวิบาก คันนี้นะครับ เอามาโดด โดดโค้ง โดดโค้งนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวคันนี้นะครับเนี่ยเวฟ125หัวแหลมนะครับที่บอกไว้นะครับ สภาพอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของมารีวิวให้นะครับ ว่าแต่งเลยมั่งนะครับ เจ้าของนะครับ ไม่อ่านเลขนะครับ ให้แต่กลองเลขง่ายนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวจากข้างบนก่อนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรกเดิมในผันนี้นะ ใส่ไฟ LED นะครับ จุดกระล้างนะครับ อันนี้ใส่ปั๊มซีพอตเรียบร้อยนะครับ จานดิด ไอไรโชนะครับ หล่อคอมดาวนะครับ ใส่กันหนาคมนะครับ เนี่ยครับ โชคล่างนะครับหู3,000ว่านะครับ ใส่ต่อ KEN นะครับ นะครับ นู่น อู้ถอเกียโต้นะครับ เนี่ยครับ คันนี้นะครับ เลนนอสแตนเลสถังคันเลยนะครับ ซึ่งก็ใส่ตะเกียบปีเนียมนะครับ เนี่ยแต่งทรงก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามารีวิวคร่าวๆนะครับ ให้ไหลทรงให้ไหลทรงนะครับให้ไหลทรง ว้างามพรื้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า เจ้าของนะครับ เอารถป้มไปโดดโขกอยู่เลยนะครับ เอา ช็อตเด็ดพอดีเลยนะครับ <laughs> ทุกกมงล้อเลย ไปต่อไปต่อ นี่กันนี้ก็โดดโขกแล้วนะครับ โอ้ โอ้ นะครับวันนี้นะครับผมก็ปิดคลิปไปแถวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไป ลองสนามวิบากสักนิดนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมนะครับใครอยากให้รีวิวนะครับแบบสั้นๆนะครับ <laughs> ก็ทักมาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ